6:08ที่เมดิเตอร์เรเนียนทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ปืนสวย
ใครเอ่ย
ใครอะ ใครวะ จิวเปล่า
Hey, Chief.
ใช่ครับจิวครับ น่าจะอยู่บนเรือนะครับ ใช่ด้วย จิวใส่ชุดทหารผมสวยดี
Incredible.
โอ้มันช่าง เป็นไปไม่ได้
Zenobia.
ราชินีซิโนเบีย
Thing is lucky to be afloat.
พวกนี้มันน่าจะโชคดีมากที่ลอยได้
Point.
ไป วนไปเรื่อยๆแล้วหาทางขึ้นได้ ใต้ท้องเรือโอ้จิวขึ้นไปแล้วครับ BSAA ครับหน่วยของคริสนะครับ นะครับเรามากับทหารอีกคนหนึ่ง
It's been 94 minutes since Chris and Jessica dropped off the radar.
But the interpretation the last
94 นาทีที่คิดกับเจสสิก้า drop เรดาร์ มา
Right here on this ship.
บนเรือนี่แหละ สวัสดีครับพบกับรายการ Morgana นะครับก็ครั้งนี้ก็มาอยู่กับเกม Resident Evil นะครับ ภาค Revelation นะครับ ขอตั้งจอยแป๊บนึง ทำไมมัน เหมือนกับว่ามัน inverse งั้น เอาเป็นคลาสสิกพอละ ขอดูบ้างนะครับ เดินซ้ายขวา เล็งก็ปุ่ม R พร้อมกับ L ไฟก็ R กับ X แล้วก็ A โอเคครับ มันก็ reverse อยู่ดีแหละ เอาเถอะช่างมัน อ๋อ กดปุ่ม R1 มันจะใช้มีดเลยนะครับ ส่วนกด R2 มันจะเล็ง ใครแชทมาเนี่ยทำค้างเลย โอ้ย โอ้ย ได้ละ ภาคนี้มันเล็งเดินไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนกับภาค6แล้วเวลาวิ่งวิ่งยังไง อันนี้เป็น first play ของผมนะครับ ขอเปิดนะครับว่าคลิปนี้อาจจะมีหยาบบ้างนิดหน่อย กด X เพื่อดูนะ ครับ
I might be able to shoot it off.
มันน่าจะยิงได้ แล้ว reload ยังไงอะ อ๋อ โอเค เลข3ของจอยผม อะไรวะเนี่ย
It's been abandoned for a while.
มันโดนทิ้งมานานแล้ว เอ้ย ไม่สิ ประมาณช่วงเวลาหนึ่ง ครั้งนี้ก็เป็นการใช้จอยครั้งแรกของผมนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ก็นะ ขออภัยครับ เพิ่งได้จอยมาสดๆร้อนๆร้อนๆเลย
Something's here.
ไม่มี เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตแต่ว่าฉันเชื่อว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่จากการแปลนะครับ เฮ้ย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 อะไรวะน่ะ
I don't think we're alone.
ฉันไม่คิดว่าเราอยู่คนเดียว แล้วมันยังไงนะครับ ไอ้แบบ หันหลังกลับอย่างรวดเร็วขอดูแป๊บนึงนะครับ Strafe คืออะไรอ่ะ Quick Turn อ๋อ โอเคครับ ได้แล้วครับ ลงพร้อมกับ A ครับ แต่ของผมเป็นเลข3 เพราะผมใช้จอยคอม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่หนุกนะเว้ยอย่างเงี้ย จิวเวลาจะโจมตีกดมีดมันแทงให้เองเลยครับ
There's blood coming from the ducts.
มันมีเลือด เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตกใจหมด มีเลือดตกมาจากข้างบนก็ แล้วก็มีตัวอะไรโผล่มาไม่รู้ เข้ามามุมกล้องมาอย่างเงี้ย
No power, which means no elevator for us.
ไม่มีพลังงานแสดงว่าไม่มีลิฟต์แบบพวกเรา อยากรู้มันปรับมุมกล้องยังไงอะขอลองบ้างนะครับ อ๋อ เหมือนกันก็ใช้นี่แล้วกัน ลองกดดู มันไม่ทำงาน เราก็ต้องอ้อมไปนะครับ เอ้า มันเงยหน้าขึ้นยังไงอะ มันมองยากอะ ประมาณนี้ครับ มือมันเหมือนกับการกลายพันธุ์แต่ฉันไม่เคยเห็นการกลายพันธุ์อย่างนี้มาก่อน เล็งก่อนครับ
It's not working.
มันไม่ทำงานก็ไป ถ้ามันเล็งแล้วเดินได้จะเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว ดูแผนที่ข้างบนครับ อันนี้เป็น first play ของผมจริงๆนะครับ ผมไม่ได้โกหก สีม่วงๆอะไรวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้หนูบ้า เราไปทางไหนต่อทีเนี้ย
Shorted out.
มันโดนยิงออก นะครับ โอเคครับ ตอนนี้รายการ The Voice มาพอดีครับ โอ้ย หยิบปูนไปหยิบโทรศัพท์มาให้หน่อย ชาร์จแบตอยู่ อ้าว นี่มันห้องครัวใช่ไหม อะไรอะ
Parker, give me a hand here.
ปาร์เกอร์หยิบอะไรมา ขอยืมมือหน่อยสิ ไอคนที่มากับเราชื่อปาร์เกอร์นะครับ มันเหมือนกับมีกุญแจอยู่ข้างล่างครับ จิวเลยสังเกตการซะ สแกนครับว่ามีอะไรหรือเปล่า แล้วก็เจอปืนอยู่ข้างล่างนะครับ
I got something. I think it's a gun.
มันเหมือนปืนเลย แล้วอะไรอีกอะ
Give me a sec.
ขอเวลาแป๊บนึง โอ้ย จะอ้วก จิวหยิบปืนขึ้นมานะครับ
So, it's not Chris.
มันไม่ใช่คริส เฮ้ย อะไรอะ โอ้ สวย ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย อย่างกันในเลดหก โอ้ย ไม่ไหวว่ะ อุ้ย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  เจ็บ แล้ววิ่งยังไงอะ โอ้ยอึดเกินไปแล้ว โอ้ยโอ้ยขาวแล้วเนี่ยขาวแล้วเพน งงกับการใช้จอย โอ้ยขาวแล้ว โอ้ยตายแล้วที
This explains our missing crew.
นี่บอกได้ไหมว่า พวกเราหายไปได้ไหนไม่ได้ไง
Where are you, Chris?
คริสอยู่ไหนน่ะเธออยู่ไหน Resident Evil Revelation นะครับ Revelation Episode 1 ไปในความลึก Into the Depth นะครับ ก็ใช้จอยเล่นนะครับผมยังวิ่งไม่เป็นเลย เซฟวิ่งนะครับ ฮะ อะไรวะเนี่ย NTS Special Report
This sunny and idyllic Mediterranean coast was the site of one of the world's great structures.
ชายหาดที่มีแสงส่องที่เมดิเตอร์เรเนียนเป็นที่ที่สวยที่สุดประมาณนั้นนะ
It took a full 11 years to finish constructing the world's first aquapolis, the floating city of Terra Grigia.
ใช้เวลา 11 ปีในการสร้าง เมืองไอ้เมืองที่ลอยน้ำได้นะครับ
A sustainable metropolis operating on a massive solar energy matrix and equipped with the latest green technologies.
ใช้ พลังงานความร้อนเอานะ เอ้ย พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
Never before had solar energy been used to supply power to an entire city.
ใช้โซลาร์เซลล์ในการเก็บของนะครับ
But in 2004,
แต่ในปี 2004 ก็โดน
Veltro, a terrorist group opposing the city's development,
เวอร์โทรทำลายนะครับ
launched a bioterrorist attack.
Bioterrorist ก็พวก
They not only released a virus, but also several creatures known as bioorganic weapons further complicated the situation.
ไอ้ พวกที่เป็น BOW ไม่ง่าย
This launched one of the worst tragedies the world has ever seen. The FBC, the world's leading counter-bioterror organization operating under the auspices of the U.S., was called in to direct efforts to contain the attack.
FBC ก็ขอโทษนะเมื่อกี้มัน แหลกมันก็เลยไม่ทัน
The BSAA, a
BSAA
counter-bioterror NGO, which operates independently of the interests of any one country, went in as observers to assist the FBC. Realizing the need for immediate and decisive action, Supreme Local Headquarters issued the order to use the city's solar energy matrix on its setup.
คือตอนนี้เสียงผมมันไป อ๋อมันตายเพราะโดนแสงแดด
Media outlets around the world began to refer to the incident as the Terra Grigia Panic.
แต่ว่าคือตอนนี้เสียงไปก่อนแต่ภาพมันไม่ไปตามประมาณนั้นนะครับ ก็ขออภัยครับ
Following the incident,
ครั้งหน้าผมว่ามันจะไม่เป็นอีก
the FBC announced it has successfully disbanded the terrorist group called Veltro.
Veltro Terrorist Group นะครับ ผู้ก่อการร้าย
It is now 2005, and a sense of calm and security is finally returning to the people.
อันนี้ปี 2005 นะ ครับ ที่มันบอกมา
But, as you can see, the lost city of Terragrigia remains inaccessible, a silent and potent symbol of the threat that bioterror poses to people around the world.
อ๋อ ครับ คือภาพมันไปทันแต่สับไป ไม่ทันนะครับ ง่ายๆครับ คือภาพไปทันแต่สับไปไม่ทัน ก็มาลุยเลย ชายหาดเหรอ
Ah, there you two are.
พวกเธอสองคนอยู่นี่นี่เอง
Goodbye. You don't normally join the fray.
ส่วนใหญ่แกไม่
Well, my doctor told me I need exercise.
มานี่ ฉันอยากรถไฟ จริงนะครับ สับมันช้ามากๆ
I assume you both know that the FBC has cordoned off the entire area.
เลย
However, in the past few weeks, a number of mysterious carcasses have washed up.
I guess the FBC couldn't cover up a mess this big.
3:50 ที่ ข้างอ่าว
Anyone who knows what happened here is going to put two and two together.
ของเมดิเตอร์เรเนียนนะ ครับ
And that's why I've sent the BSAA
นั่นแหละทำไมที่ฉันส่ง BSAA ไป
in to investigate. Did you pick up your new equipment from Quint?
เอาของใหม่มาจากวินยัง
The Genesis something.
มันคืออะไรนั่น แหละทุกอย่าง
Is that its name?
You didn't bother to read the manual, did you?
ไม่อ่าน
No.
คู่มือเลยสินะ
I brought it with me, just in case.
I hope you read quickly, because you're going to need it on your mission.
ฉันหวังว่า จะอ่านเร็วกว่านี้นะ แต่มันอยู่กับฉันด้วยล่ะ
I'm on.
เจอแล้ว ฮ่าฮ่าตลกจัง Genesis Manual วิธีการใช้ครับ Genesis เป็นชื่อเรียกของ Bioscanner ที่ใช้อยู่นะครับ เป็นการ Analyze เกี่ยวกับไวรัสนะครับ ทำวัคซีนได้ตั้งแต่เวอร์ชัน 1.0.4 นะครับ จับของได้เช่น กระสุน สมุนไพร แล้วก็อีกหลายอย่างครับ มันอยู่ใน Memory ตอน test ก็ลองใช้ Nearby ครับโอเคครับ ก็ มันบอกว่าให้ลองตรวจสอบศพนะครับ อ๋อโฮ ถ้าเล็งก็จะสามารถสแกนได้ Target not found คือตอนนี้มี2อาวุธนะครับ ขออนุญาตอ่านอะไรอีกแป๊บนึง ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบ shooter เดินหมุน เพราะงั้นอย่าเลยใช้แบบคลาสสิกนั่นแหละ Strafe คืออะไรอ่ะ หลบเหรอ กดปุ่มนี้แล้วก็ฝั่งนี้ เอ้ย อ๋อ ปุ่มยาวแล้วก็ฝั่งนี้ โอเคครับ ก็กินยาแล้วกดปุ่ม B แค่มา แล้วมันหลบยังไงวะ
Ah, look at this mess. Oh, they're rotted to hell.
มันกำลังจะเน่าครับ สแกน complete 12%
The Genesis requires a decent sample size to get an accurate reading.
สแกน complete
Scan the carcasses on the beach and send me your data.
อ๋อนะครับ ให้เราสแกนให้ครบนี่อะไรอ่ะ
Have a look at this.
อ๋อ กระสุนนะครับ เฮ้ย
Careful, you two. God only knows what's
มันวิ่งยังไงอ่ะ
Don't worry, we're on it.
ผมเห็นเฮิร์บครับ ตายดิวะ โอ้ย โอ้โห ขาวเลย อึดน่าดูนะเนี่ย ตายแล้วครับ กินกระสุนไปเยอะพอควร
After Raccoon City, this must be a cakewalk.
หลังจากลาคูซิตี้นี่ก็เหมือนกับกินเค้กเลยอะ
I suppose. So why'd you quit the FBC for this outfit?
ได้กินเฮิร์บอันหนึ่ง ครับ
To be more involved. I wanted to fight.
ฉันอยากสู้
You seem to feel okay. Continue with the investigation, but proceed with extreme caution.
ได้เพิ่มเป็น 29% แล้วครับ อันนี้ผมก็ลองใช้โปรแกรมใหม่อัดนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ขยับได้ไหมอันนี้ โอเคครับ ขยับไม่ได้ก็ สแกน เฮ้ย What the
The smell must have ruptured from gas.
ระเบิดครับ อ้าว เฮ้ย ลืมอ่าน
It's still a mess.
ยังอ่านไม่ทันเลยอะ ปาระเบิดยังไง ปาระเบิดยังไงอะ อ๋อ ปายังไงอะ อ่านแป๊บ อ๋อ เปลี่ยน หลบ อ๋อ เลื่อน L ขึ้นหรือ L ลงพร้อมกับ A นะครับ อ๋อ คือเราสามารถตบได้เหมือนกับภาคอื่น โอเค เข้าใจละ อะ ตรงนี้น่าจะยังไม่หมด กระสุน ขอละ เปิดได้ อ้าว ไม่ได้ FBC เหมือนกันบางคนมันมาถึงที่นี่แล้ว ลงน้ำ แล้วระเบิดปลายังไงอะ อ๋อ ไปละ ไปละ ไม่ ระเบิดผม ระเบิดกดเล็งแล้วกดเลขหนึ่งนะครับ หรือตัว X เอ้ย หรือตัว Y นั่นเอง อยากรู้ว่าวิ่งไม่ได้เหรอ ก่อนนะ แล้วอันเนี้ยสแกนได้ไหม ต้อง 8% ขอบคุณ ไม่อยากเข้าไปใกล้มันแล้วครับ เดี๋ยวซวย
I'm getting something from inside it.
มันอยู่ข้างใน มันมีอะไรอยู่ข้างใน
Careful now.
ระวังตัว ล่ะ
Don't worry, I've done this before.
ฉันทำอย่างนี้มาหลายครั้งแล้ว
I've got something.
ฉันได้บางอย่าง
What is this?
มันคืออะไรเนี่ย
If it's an engineered mutation.
เหมือนกับบางอย่างที่ทำให้กลายพันธุ์นั่นนะ
I'll run some tests on it. Continue with the investigation.
เดี๋ยวฉันจะทดสอบเองพวกเธอทำงานต่อไปเถอะ
I don't pay you to play. I pay you to work.
ฉันจ่ายตังค์ให้เธอมาทำงานนะ เดี๋ยวพอลงเรือแล้วผมก็ขออนุญาตใช้คีย์บอร์ดครับ ผมว่าน่าจะมีลงเรือถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่ามีคนเคย
We don't have any data belonging to Overnight.
เล่นให้ผมดู
Gather some more samples from the carcasses on the beach.
5% โอเค หาพวกอย่างที่สแกนได้ครับ แล้วสแกนให้หมด อันนี้สแกนแล้ว น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ด้วย 3% ได้ระเบิดอีกอันหนึ่งครับ สังเกตดีๆครับ เพราะมันอาจจะหลบอยู่ที่ไหนก็ได้ นั่นไง 13% โอเค นั่นใช่ไหม 8% เหลืออีกนิดเดียวครับ อันนั้นไปแล้ว นี่ไง อันสุดท้าย ครบละ กลับไป อ๋อ ถ้าเกิดเราได้เรทครบ 100% เราจะได้ที่ฮิวอันหนึ่งนะ ครับ
I've collected enough samples.
Good. Get them to me ASAP.
ไปรวมตัวกับ โอไบรอันนะครับ เล่นจอยเลยแล้วกันขี้เกียจเปลี่ยนเป็นคีย์บอร์ดละ เฮ้ยเฮ้ย
No hell don't these things stay dead?
เอาระเบิดไปกิน
Hurry up and neutralize.
ระเบิด เออ นั่นแหละ ยิงจนกว่าจะตายนะครับ โอเคครับ มันตายแล้ว
Finally, some peace and quiet.
All in a day's work for you two, eh? All right, enough chit-chat.
ทำงานให้ไวเลยสิ
Get that sample data to me.
เอาข้อมูลมาให้ฉันได้แล้ว คัตซี น
There you are. Nice work.
ทำงานได้ดีมากทั้งสอง คน
No doubt about it.
ไม่มีอะไรหรอกก็แค่
These corpses show signs of viral infection.
ซากศพพวกนี้มัน มีอินเฟกอยู่
I bet it's no coincidence they came through the FBC's blockade.
Well, we did all we can.
แล้วไว้พวกนี้เราทำได้แค่นี้แหละ
Come back to HQ.
ทำเท่าที่ทำได้ ที่เหลือกลับให้ HQ นะครับ
Huh?
อะไรอะ สายฉุกเฉิน
Yeah, it's me.
ใช่ฉันเอง
Huh?
หาอะไรนะ
What?
ฮะ
Yes, that's fine.
โอเค นั่นไม่เป็นไรหรอก
I'll take it.
เดี๋ยวฉันจะไปเอง
We'll have to speed things up.
เราต้องรีบทำงานแล้วใช่ไหม
Starting now.
จะเริ่มตอนนี้เลยนะ
Huh?
โอเค
Good. Get to it.
ได้ ไปเลย
Jill, Parker.
จิว ปาร์เกอร์
You two are still on the case.
ทั้งสองคนยังอยู่ใน นี้
What happened?
มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
Lost contact with Chris and Jessica.
ฉันติดต่อคริสกับเจสสิก้าไม่ได้
Where? How? We're not certain.
ไม่รู้อ่ะ
I've sent their last known coordinates to your terminal.
มันรู้แค่มันอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง
The signal was lost over the ocean.
หายไป กลางทะเล
Hardly 1 mile was chasing Veltro. But judging from their position, they must be...
ตามเวล ชัวไป
On a ship.
อยู่บนเรือ
I'll go back to HQ, take charge of the search and rescue.
ฉันจะ กลับไปที่ HQ แล้วก็
You two will be my eyes out there.
หา
Yes?
วิธีการให้ฉันจะค้นหาให้ คือเราง่ายๆครับ เราต้องลงเรือไปนั่นเอง ผมข้ามนะครับ โอเคครับ สำหรับด่านนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย